หมู่บ้านชนกานต์นากกโซนฉลองนะคะ วันนี้ตรงนี้ไม่ใช่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ จอดรถได้1คันนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือด้านหน้านะคะ ตรงนี้ไว้จัดสวนอีกนิดนึงก็ยังได้ค่ะ หลังนี้มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ และนี่บรรยากาศด้านหน้า ของหน้าบ้านของเรา บ้านสวยหวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ประตูทางเข้าก็เปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ โถงโปร่งดูโล่งมากค่ะ หลังนี้พื้นที่จะอยู่ที่ 35.6 ตารางวานะคะ ทั้งหมดจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ และตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ที่ใช้ร่วมกัน ฝักบัวสุขภัณฑ์ rain shower ค่ะ มีไว้ให้ครบเรียบร้อยแล้วสำหรับห้องนี้เป็นห้อง master นะคะ มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องก็จะหันหน้าไปทางหน้าบ้านนะคะ มีหน้าต่างเพื่อรับแสงธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกันนะคะกับห้องที่2ค่ะ ห้องที่2ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะคะ วางเตียง king size นี่ได้สบายค่ะ มีหน้าต่างด้วยนะคะ ตรงนี้จะทะลุไปบริเวณโซนครัวนะคะ ถัดมาค่ะ ประตูจะเป็นบานสไลด์3บานนะคะ เปิดได้กว้างมากค่ะ แยกสัดส่วนระหว่างโซนครัวและก็โซนรับแขก ครัวจัดเต็มค่ะ ครบเซตเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจาน ชั้นวางของข้างล่างค่ะ มีช่องแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีลานซักล้างตรงนี้ค่ะ จุดเด่นที่เรนนี่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือห้องนี้เลยค่ะ ห้องที่3ค่ะ นี่ กว้างมากๆเลยค่ะ จริงๆสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานหรือว่า work from home ทำงานประชุมที่บ้านก็ได้ค่ะ มีประตูทะลุออกสวนบริเวณด้านหน้าที่เรนนี่พาเข้ามาเมื่อกี้เลยนะคะ ใครสนใจอยากจะดูบ้านก็ทักหาพี่เรนนี่ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ